คนร้ายคือหนึ่งในสามคนนี้ไม่ผิดแน่ๆ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คนร้ายก็คือ
จากการสันนิษฐานเบื้องต้นนั้น ผมคิดว่าคนร้ายที่ขโมยกล่องนั้นไป คือหนึ่งในสามคนนี้อย่างแน่นอน โคนันรู้สึกยังไง
บรรยากาศในห้องนี้มันช่างอึดอัดซะเหลือเกิน
มันหาคนร้ายยากซะงั้น
กระดุมคอกูเลย แม่งติดมาเป็นสิบเม็ดโอ้โหหายใจได้ไม่ออก
เองก็เอาลงมาสิ จะได้ไปหาตัวคนร้ายกันต่อ
จัดไปครับสรพงษ์
อ่ะ เฮ้ยโคนันอยู่ อ่ะ พวกคุณลองเล่าเหตุการณ์ดิว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เรื่องมันมีอยู่ว่า
เพราะงั้น คนร้ายนั่นก็
เฮ้ย จะห้าทุ่มแล้วเหรอ
อ้าวกูนึกว่ามึงยิงกูไปแล้ว
เอ้า งั้นมา ปัง
อย่างที่ผมได้พูดเกริ่นไป คนร้ายตัวจริง อยู่ในสามคนนี้แหละและคนร้ายตัวจริงก็คือคุณนั่นแหละยังโน่
ฮะ เป็นผมได้ยังไง
อยากรู้เหตุผลจริงๆน่ะเหรอ เหตุผลน่ะ มันก็อยู่บนหัวคุณอยู่แล้วนะ ถุงน่องนั่นน่ะ
โถ่เว้ย ผมเริ่มเบื่อการสอบสวนนี่จริงๆช่างไม่ยุติธรรมมาซะเลย คนร้ายตัวจริงอ่ะ มันก็คือผมต่างหากล่ะ ที่เป็นคนเอากล่องไป
จะเป็นแกได้ยังไง เป็นฉันต่างหาก ที่เอากล่องไป พวกเด็กมัวซั่ว ข้าเนี่ยแหละเป็นคนเอากล่องไป
<laughs> เลิกเถียงกันได้แล้ว อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าใครคือคนร้ายตัวจริง ผมนี่แหละคนร้ายตัวจริง
<laughs> นั่นก็โจร นี่ก็โจร คนนั้นก็โจร สายสืบยังเป็นโจรมาอีก <laughs> อย่างนี้ ผมจะไปพลาดได้ยังไง ผมก็เป็นโจรเหมือนกัน <laughs> เอ็งก็เป็นโจรเหมือนกันเหรอ ของแรงขนาดนี้ ใครจะพลาดถูกไหม ถูก